สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Productivity Talk เรื่องราวสาระด้าน Productivity ที่ผมนำมาจาก apo Productivity Channel นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังกันครับ สำหรับรายการในวันนี้ต้องกล่าวได้ว่าถือว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเรื่องราวที่ผมจะหยิบมาเล่าต่อนี้นำมาจากบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่ง วิชาการตลาดสมัยใหม่เป็น Marketing Guru นะครับ ท่านเขียนตำราอยู่มากมายนะครับที่เกี่ยวกับทางด้านการตลาด ซึ่งเชื่อได้ว่านักเรียนนักศึกษาทางด้านการตลาดต้องเคยอ่านหนังสือของท่านแน่นะครับ ก็คือจาก Professor Philip Kotler โดยที่เนื้อหาในวันนี้หัวเรื่องก็คือ Never Stop Winning Through Innovation Led Productivity เนื้อหาท่านได้มีการกล่าวถึงความสำคัญของ Innovation โดยที่หยิบยกกรณีศึกษาที่เรื่องที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอเวลาเราพูดถึงการแทนที่ของธุรกิจหรือ disruption กับการล้มละลายของโกดักถูกต้องไหมครับ กับอุตสาหกรรมฟิล์มที่ไปไม่รอดเมื่อเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาคำถามที่ท่านชวนคิดก็คือว่าเมื่อโกดักไปไม่รอด แล้วฟูจิที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือฟูจิยังอยู่รอดมีกำไรครับ คำถามคือสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และท่านก็ให้คำตอบว่าสิ่งสำคัญก็คือ leadership ที่นำนวัตกรรมเข้ามาสู่องค์กร ท่านเล่าว่าโกดัก มีสิทธิบัตรที่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตกล้องดิจิตอลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แต่ว่าไม่ได้หยิบนำมาใช้ในทางธุรกิจจริงๆ ท่านใช้คำว่าโกดักฝังดินนวัตกรรมของตัวเองนะครับ เพราะไม่สามารถหลุดออกไปจากธุรกิจที่ทำอยู่ในปัจจุบันก็คือฟิล์มที่ยังสามารถทำกำไรอะไรต่างๆได้ แต่เมื่อวันหนึ่งเมื่อตลาดเปลี่ยนไปแล้วทำให้โกดักปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ทัน เปรียบเทียบกับฟูจิ ซึ่งมองเห็นทิศทางที่กำลังจะเกิดขึ้น และวิสัยทัศน์ของผู้นำ ทำให้เตรียมความพร้อมนำความรู้ต่างๆที่มีขององค์กรประกอบกับ ความกล้าในการที่จะก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจใหม่ๆทำให้เมื่อธุรกิจฟิล์มหดตัวธุรกิจใหม่ของฟูจิฟิล์มก็เกิดขึ้น ท่านอาจารย์คอตเลอร์ได้เล่าว่าในตอนที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม แลบของฟูจิฟิล์มท่านประทับใจมากนะครับกับการทำงานเห็น Product ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ แม้กระทั่งบริษัทผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับเป็นหรือเครื่องสำอางอีกหลากหลายตัว ดังนั้นท่านกล่าวว่าธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จการตลาดต้องควบคู่ไปกับ Innovation แล้วก็ยกตัวอย่างว่าหากองค์กรหนึ่งเก่งแต่การตลาดอย่างเดียว แต่ไม่มี Innovation ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อตลาดเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยน เพราะถ้าองค์กรไม่มีนวัตกรรม ก็จะไม่สามารถปรับตัวตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ในทางกลับกันอีกด้านหนึ่ง หากองค์กรหนึ่งเก่งแต่นวัตกรรมอย่างเดียว แต่ไม่เก่งทางด้านการตลาด ก็จะไม่สามารถนำสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ตนเองมีเข้าไปสู่ตลาดและประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้ ดังนั้นสองเรื่องนี้จะต้องไปด้วยกัน แต่ปัญหาของหลากหลายองค์กรที่มีอยู่จำนวนมากนะครับ ก็คือการทำงานของงานตลาดและ innovation แยกส่วนกัน และท่านได้ยกตัวอย่างว่าการทำงานนวัตกรรมขององค์กรไม่น้อยจะอยู่ภายใต้ชื่อฝ่ายเช่น New Product Development การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แต่ปัญหาก็คือกระบวนการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ คนจากทางด้าน Marketing ไม่มีส่วนร่วมเลย อาจจะมีส่วนร่วมก็ต่อเมื่อพัฒนาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมๆกับทัศนคติของคนพัฒนาผลิตภัณฑ์ว่างานพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นงานของฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ ส่วนงานขายก็เป็นเรื่องของ Marketing ไปนะครับ ซึ่งหากองค์กรที่มีทัศนคติแยกส่วนหรือไซโลเช่นนี้ ก็มีแนวโน้มว่าจะไปรอดทางธุรกิจได้ลำบากนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านกล่าวถึงก็คือว่าธรรมชาติของผลิตภัณฑ์ใหม่จะมีแรงเสียดทานในการก้าวไปสู่ความสำเร็จทางธุรกิจอยู่แล้วจากสองส่วนทั้งภายในและภายนอกนะครับ กรณีภายในก็คือ กรณีของที่คนในองค์กรเองเมื่อมีผลิตภัณฑ์ใหม่เข้ามา แต่ในภาวะที่ผลิตภัณฑ์เดิมยังสามารถขายได้ทำกำไรได้ เพราะฉะนั้นแรงจูงใจก็อาจจะมีน้อยในการที่จะทุ่มเทความพยายามของตนเองลงไปกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จตลาดอาจจะไม่ตอบรับ หรือในทางอีกด้านหนึ่งแรงเสียดทานจากภายนอก ก็คือจากทางตลาดจากทางด้านลูกค้า ซึ่งก็ทำนองเดียวกัน ทุกวันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์เดิมอยู่แล้ว อาจจะไม่มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ต้องไปเรียนรู้ใหม่นะครับ ดังนั้นแรงเสียดทานเหล่านี้รวมไปถึงการทำงานร่วมกันระหว่างทีมนวัตกรรมนะครับ กับทีมทางด้านการตลาด จึงเป็นภารกิจและวิสัยทัศน์ของผู้นำองค์กรนะครับ ที่จะต้องนำพาองค์กรเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายในอนาคต ประเด็นถัดมาที่ท่านให้ความสำคัญก็คือว่าองค์กรในปัจจุบันนี้ต้องให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมนะครับ จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลาย เพื่อจะนำมาสู่การพัฒนานวัตกรรม ควบคู่ไปกับทางด้านการตลาดอย่างที่ได้กล่าวไปถึงแล้วนะครับ เริ่มต้นท่านได้พูดถึงอย่างกรณีของลูกค้านะครับ องค์กรต้องเปิดรับความคิดความเห็นของลูกค้า ท่านยกตัวอย่างกรณีของ ซี อี โอ Starbucks ได้สื่อสารกับลูกค้าว่ากรุณาช่วยบอกเราหน่อยนะครับว่าท่านมีอะไรที่ไม่ชอบเราบ้างนะครับ เราจะได้ปรับปรุงพัฒนา หรือเราจะทำให้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง เพื่อตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของท่านนะครับ ช่วยบอกเรา เราจะนำมาปรับปรุงพัฒนา นั่นคือการเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนาองค์กร กลุ่มถัดมาหลังจากลูกค้าแล้วก็คือพนักงานข้างในองค์กรเอง ทำนองเดียวกันครับ องค์กรต้องสร้างระบบที่จะเปิดโอกาสให้คนในองค์กรนะครับ สามารถส่งเสียง สามารถบอก หรือแม้กระทั่งสามารถแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำมาซึ่งนวัตกรรมใหม่ๆได้นะครับ ดังนั้น เราพูดถึงลูกค้า เราพูดถึงพนักงาน แน่นอนผู้มีส่วนได้เสียยังมีส่วนอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นกรณีอย่างเช่น ซัพพลายเออร์ นะครับ ผู้ส่งมอบ distributor นะครับ ผู้แทนจำหน่ายนะครับ หรืออาจจะรวมไปถึงกลุ่มคนภายนอก community ชุมชนสังคม สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นแหล่งข้อมูลที่นำมาซึ่งนวัตกรรมขององค์กรได้ทั้งสิ้น ท่านกล่าวว่าองค์กรที่มีนวัตกรรมนะครับ และคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด ก็มีแนวโน้ม ที่จะมีผลประกอบการที่ดีนะครับในระยะยาว เปรียบเทียบกับองค์กรที่คิดถึงเพียงแต่การทำกำไรเพียงอย่างเดียว ย้อนหลังกลับไปพูดถึงประเด็นของลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง ท่านกล่าวว่าองค์กรมีความสำคัญอย่างยิ่งกับองค์กรที่จะต้องทำความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวกับลูกค้า ต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร มีพฤติกรรมอย่างไร เขามีความคิดความรู้สึกอย่างไร เขามีความต้องการอะไรนะครับ และ องค์กรจะมีวิธีการสื่อสารไปถึงกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ด้วยวิธีการอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งความรู้ที่สำคัญที่ต้องรู้ก็คือ ทุกวันนี้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเขาเสพสื่ออะไรนะครับ ใช้ช่องทางมีเดียอะไรต่างๆอย่างไร ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากกับองค์กร หลังจากนั้นท่านก็มาเน้นย้ำกับกรณี เอส เอ็ม อี ว่า สิ่งหนึ่งที่ เอส เอ็ม อี ไม่เหมือนกับองค์กรยักษ์ใหญ่ก็คือมีทุนที่จำกัด ดังนั้นกระบวนการทำการตลาดจะไม่สามารถทำในลักษณะที่เหวี่ยงแหใช้งบประมาณมากๆได้ กลยุทธ์ที่สำคัญคือต้องโฟกัสนะครับ เข้าไปที่กลุ่มเป้าหมายเฉพาะไปให้ถึงในกลุ่มตรงนั้น ดังนั้นเทคโนโลยีดิจิทัลจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ท่านใช้คำว่าสำหรับ เอส เอ็ม อี ขอให้ go digital ทันทีนะครับ และทำอย่างให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดิจิทัลตรงนี้ หลังจากนั้นท่านได้กล่าวถึงแนวคิดนะครับของการทำการตลาดที่มีการแบ่งเป็นยุคๆนะครับ ตั้งแต่ยุค ยุค หนึ่งจุดศูนย์ มาจนถึงยุคปัจจุบันที่ท่านกล่าวถึงว่าเป็นยุค ห้าจุดศูนย์ ยุคแรก หนึ่งจุดศูนย์ เป็นยุคที่ นักการตลาดคิดแต่เรื่องเหตุผลนะครับ คิดแต่เรื่องผลประโยชน์นะครับ ขอที่จะให้กับลูกค้า ซึ่งตรงนี้ท่านใช้คำว่าเป็น mind of customer นะครับ ถัดจากนั้นพอมายุค สองจุดศูนย์ นักการตลาดก็ได้เรียนรู้ว่าการมองแต่เรื่องเหตุผลเรื่องผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจุดกำหนดในเรื่องของการตัดสินใจซื้อของลูกค้า ลูกค้าจำนวนมากมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ดังนั้นยุค สองจุดศูนย์ จึงมีสิ่งประเด็นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา ท่านบอกว่าในยุคนี้นะครับนักการตลาดจะใช้คำว่าต้องแตะไปได้ถึง heart of customer นะครับ พอมายุค สามจุดศูน ความลึกซึ้งก็ยิ่งเริ่มขึ้นไปอีกนะครับ มองลึกไปถึงคุณค่าในการใช้ชีวิตของลูกค้าว่าเขามีอย่างไรนะครับ ซึ่งนักการตลาดต้องเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างความผูกพันกับลูกค้าในส่วนตรงนี้ พอมาถึงยุคนี้จะใช้คำว่าเป็น soul of customer นะครับ พอมาถึงยุค สี่จุดศูนย์ ประเด็นสำคัญคือการเกิดของเทคโนโลยีดิจิทัล ท่านก็กล่าวว่าเทคโนโลยีดิจิทัลมีส่วนอย่างมากและมีประโยชน์อย่างมาก ที่จะทำให้นักการตลาดเข้าใจ customer journey หรือว่าการเดินทางของลูกค้า ตั้งแต่ก่อนมาเป็นลูกค้า จนกระทั่งมาถึงกลายมาเป็นลูกค้าบริโภคสินค้าเรา จนกระทั่ง หลังจากการบริโภคสินค้าไปแล้ว ข้อมูลเหล่านี้ที่อยู่บนโลกดิจิทัลคือสิ่งที่นักการตลาดจะต้องเอามาใช้ประโยชน์ในการทำความเข้าใจกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ หลังจากนั้น ห้าจุดศูนย์ ท่านพูดถึงยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีต่างๆได้ถูกวิวัฒนาการขึ้นไปอีกมาก ดังนั้นนักการตลาดควรจะให้ความสำคัญนะครับว่าสิ่งใดที่จะหยิบมาใช้เป็นประโยชน์กับการทำการตลาดได้ ท่านยกตัวอย่างอย่างเช่น กรณีของท่านใช้คำว่า brain scanning นะครับ การสแกนสมองเพื่อจะทำความเข้าใจกับพฤติกรรมลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ พูดถึงอย่างเช่นกรณีของการนำโดรนมาใช้ในการส่งมอบนะครับ พูดถึงเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ เพื่อใช้ทางด้านการตลาด Augmented Reality Virtual Reality นะครับ เหล่านี้เป็นต้น อีกกระแสหนึ่งที่ท่านได้กล่าวถึงก็คือ เริ่มมีกระแสที่องค์กรรวมไปถึงแบรนด์ภายใต้องค์กรนี้นะครับ มีความรู้สึกว่าจะต้องแสดงออกถึง ความเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็เคลื่อนไหวเพื่อช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางสังคม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ปัญหาความหิวโหย ความอดอยากของคนในสังคม ความไม่เท่าเทียม ปัญหาสิทธิมนุษยชนนะครับ ดังนั้นแบรนด์ต้องมีตัวตนที่จะแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ ภายใต้สิ่งที่เรียกได้ว่าในความเชื่อที่เป็นสิ่งเดียวกับความเชื่อของกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์นั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าสามารถสร้างอย่างนี้ได้ความผูกพันกับลูกค้าจะยิ่งมีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นไปอีก สุดท้ายนะครับผมขอจบด้วยคำพูดของท่านอาจารย์คอตเลอร์เองที่พูดถึงคำว่า marketing นะครับท่านกล่าวว่าการตลาดไม่ใช่เป็นเพียงกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขายให้ขายได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ควรจะเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ดำเนินการเพื่อเติมเต็มความรับผิดชอบขององค์กรต่อสังคม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกับรายการ Productivity Talk ในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไปครับ